ารกิจ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับ
ก็เลยไปหาแม่โสระพีโสรดาว่า
วันนี้นะครับหลังจากที่ป้าคำใสนะครับ
คุณแม่เจ้าขา
ไป ไหว้นะครับ ไปขอพรนะครับก็ได้ขายของทันทีนะครับ
ช่วยลูกด้วย
ไปฟังป้าคำใสกันนะครับ
อาทิตย์หนึ่งก็หนึ่งตัว2 อาทิตย์ก็หนึ่งตัว ขายเสื้อผ้า อยู่ไม่ได้แล้วถ้านั้นก็
เสียงไม่ได้วะ
ขอให้แม่โสระพีโสรดา
ปั๊บอะไรอยู่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบันดลบันดาลให้ลูกขายเสื้อผ้าได้แล้วก็ทำยูทูบเบอร์ก็ขอให้ดังปังๆด้วยเถิด ขอให้วันนี้ต้องได้ขายแบบว่าขายให้ลื่นให้ไหล ขายให้เหมือนกับเทน้ำเทท่าอย่าได้ขัดข้องอะไรเลยนะคุณแม่ก็เลยกราบแล้วก็ขอพรฟ้อน
ขอวันไหนครับเราขอกี่วันแล้วเนี่ย
ขอวันนี้ค่ะ
ขอวันนี้ได้วันนี้เลย
ขอเมื่อ
จะ
โอ้โ
เช้า
ก็ไป
ขอเมื่อ
นี่ค่ะ
ฟ้อน
เช้าก็
หสุด
กับหนู
ขอ
ยอด
นา
เมื่อเช้านี่ค่ะ
ฟ้อน
ด้วย
เชื่ออย่าลบหลู่
พี่หนูนา
เนี่ยทีมฟ้อนนะทีมฟ้อน
ก็ฟ้อนด้วยกัน
พี่หนูนาว่ายังไงครับหมาย
หนูนาก็
ก็
ถึงว่า
ขอนะคะ
ไปขอด้วยกันแม่เรียกไปขอก็เลยไปกับแม่
แล้ว
และหนูนาก็ได้เสื้อฟรี2
ตกลง
ตัวนะคะวันนี้
แม
โอ้
่
<laughs> หนูนาก็ได้
แล้วไอ้ 4,500 5,000 นี้
นี่ เมียพี่ต่อนะคะแฟนพี่ต่อ
4,500นี้เขาสั่งซื้อแล้วก็5,000ก็ขายให้หนูนา หนูนาไม่มีเสื้อลำมันไม่
อืม
ฮะ
เข้าคู่กันก็มาซื้ออีกก็
อืม
ก็เป็นพี่หนูนาได้
เป็น 5,000 บาท
5,000
5,000
วันนี้
พี่หนูนาซื้อ
บาทโอ้โหหลัง
โอ้ยไม่ได้กิน
500
จากเงียบมา
ข้าวเช้า
ประมาณสักหลายเดือนแล้วแหละ
นาน
ครับ
3 เดือน
แทบ
3 เดือน
ไม่ได้ขายเลยนะ
4 เดือนแล้วครับ
4
ฮะ
ออเดอร์
เดือนนี้
ค่ะ
ชุดแรกที่ขายในร้านได้ตอนนี้วันแรกคือ 5,000
5,000 พอดี
จาก
โอ้โห
เลย
5,000วันนี้
วันเดียวนะครับ
ค่ะ
5,000
แค่ย่าคำใสไป
แป๊บเดียวด้วยค่ะ ชั่วโมงเดียวนะแม่เนาะ
ลำเสร็จ 1 ชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมง
ค่ะ
หลังจากลำเสร็จขอพรเสร็จ1 ชั่วโมงขายได้เลย 5,000
มา แล้วก็เขาโทรเลยค่ะ
มายังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย
โอ้โ
อื
เออ
ม
ได้
ก็
ห
ไลฟ์สดขายไหม
มาเลือก
ไม่
ก็เขาโทรมาบอกว่าดูเสื้อหน่อย
ไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหม
ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ไรเลย
ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ไฟ
นี
ค่ะ เขาโทรมา
แบตเตอ่รี่แกดับ
ปฏิหารมีจริงครับปฏิหารมีจริง
เลยเขาโทรมาเลยค่ะ
แบตแกหมด
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะพี่
เลยไม่ได้ไลฟ์
ก็คิดว่าจะกินข้าวเนาะเขาก็บอกว่า
ว่าจะกินข้าวเช้า
เอาเสื้อให้หน่อย
ครับ
อืม
ดูเสื้อหน่อยแล้วก็ดูนู่นดูนี่แล้วก็
ขนาดนั้นไม่ได้ไลฟ์สดนะเนี่ย
ค่ะ
ดินมาแล้ว
คุณอะไรนะคะ คุณหน่อย
คุณปรางค่ะ
คุณปรางเนาะ
นี่รถดินมาเทอีกแล้ว
กลาง
คุณปรางโทรมาก็เลยจัดไปเลยค่ะ 4,500
คนเดียว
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 โอ้
ค่ะ
โอ
โอ้โ
โห้
แล้วก็
ห
ย
ขายให้อันนี้อีก
หนูนา
เขาซื้อไปทำอะไร
ก็
ตัวหนึ่งค่ะ
นักหนา
พี่หนูนาอีก
500ไม่รู้ค่ะเนาะ
พี่หนูนาซื้อเสื้อลำ
ไซส์เดียว
เขาซื้อไปทำอะไร
ไซส์เดียว
คน
นักหนา
หรือว่า
เดียว
4,000
ไซส์เดียวไหมหรือว่ารวมๆที่กองอยู่นี่นะ
ไซส์เดียวแต่ว่ามันแบบว่าผ้าถุงด้วยแล้ว
ค่ะที่กองข้าง
ที่กอง
ก็
ล่าง
อยู่นี่นะที่ยังจะต้อง
จ้า
ต้อง
รอส่ง
แพ็คจ้า
ส่งค่ะ
ใช่ไหมครับเนี่ย
จ้าจ้ายังไม่แพ็ค
โอ้นะครับ
ก็เลยจะกินข้าว
เนี่ยฮะ
คนเดียวอีพ่ออีแม่
ข้างในนะครับที่อยู่บนโต๊ะผ้าอยู่บนโต๊ะเนี่ยครับเนี่ยรอส่งนะครับเป็นผ้าถุงนะครับ
จะ
หลาย
ส่วนมากผ้าถุง
ผ้าถุง
อย่าง
กับเสื้อ
กับเสื้อเนาะ
เสื้อ
กับกางเกง
เนี่ยกองอยู่นั่นนะ
แล้วก็กางเกงจ้ะ
กองอยู่นู่น
กองอยู่บนโต๊ะนะครับเนี่ย
จะยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ
กองข้างล่างก็ใช่
ก็
โอ้โ
ค่ะ
ดีใจ
จันมา
ห
มากๆ
ค่ะคน
มหัศจรรย์
ขอขอบพระคุณนะคะที่แม่สุรพีสุรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เดียว 4,000
ครับ
ที่ช่วยลูกวันนี้ก็ขอให้จง คุณแม่สุรพีสุรดาเจ้านางสองพี่น้องจงปกปักรักษายูทูบเบอร์ทุกคนก็ลุงพลป้าแตนบริเวณนี้ก็ขอให้คุณแม่ปกปักรักษาด้วยเถิดนะคะสาธุสาธุ
ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆนะครับ
ให้ยอดซับ
โอ้ย
แม่ไม่ได้ขายมานานมาก
ขอพร
ดีใจมากเลย
แล้ว
ให้ยอดซับได้เหมือนที่ขอ
จนแกปิด
ขอได้ดัง
นะฮะ
ร้านหนีเลยไปโน่นไปนี่ไปนั่นแล้ว
ใจจริงๆนะขออะไรได้ดังใจเลยนะครับ
ครับ
แก
ก็
เชื่อไม่เชื่อพี่รัตที่ขอก็เคยได้ผมขอก็ยังเคยได้มาแล้วนะครับ
อืม
สุดยอดครับ
นี่แหละก็เลยคิดว่าอย่าลบหลู่ค่ะ เนาะ
อืม
เราเหมือนกับว่าท่านตอนนั้นก็ฝันเห็นท่านบอกว่า ท่านก็ห่วงร่างท่านแต่ว่าท่านจะมาอยู่ตรงนี้แหละมา
อืม อืม
โอ้อุณหภูมิ
พิงเสาอยู่ค่ะ
อาจจะไปดู เทดินต่อนะครับ
นานมากจริงๆเนาะแม่ไม่ได้
โอ้รถดินมาเร็วมาก
ป้าคำใสบอกว่าไม่ได้รำให้ท่านนานแล้วไม่ได้ถวายนานแล้วเนาะ
ขายเสื้อผ้านี่เนาะ
ยังไม่พอง่ายๆมากนะ
ก็เลยบอกว่าวันนี้ก็เลยจัดเลย
ก็เลยบอกว่ายูทูบเบอร์ทุกคนใครจะไปขอก็ไปขอได้เพราะว่าแม่มีผลไม้มีอะไรครบหมดแล้ว
เออ ใช่
อืม
ก็หลายๆคนก็ขอคนละแสนซับเนาะเมื่อเช้าเนาะ
จ้าก็มีคนไปขอก็หมอหนุ่มก็ขอเนาะ
ใช่มีหมอหนุ่ม
หมอหนุ่ม มีแม่คำใสมีหนูนา
ใช่ หมอหนุ่มพี่หนู
แม่บุญ
แล้วก็
นา
ถิน
หมอหนุ่ม
มีอดิศร
แล้วก็แม่บุญถิ่นมี
อดิศรแม่บ้านบ่าวหอม
อดิศร
แม่บ้านบ่าวหอม
แม่บ้านบ่าวหอมนะคะไปขอ
ประมาณ 5-6 คนนะฮะ
ก็เลยฟ้อนถวายเพื่อนเนาะ
ใช่เรารำถวายนะฮะ
เมื่อเช้านี้ มาก็ยังคิดว่าโอ้จะเป็นไปได้ไหมขายสัก5 ตัวก็ยังดีนะวันนี้นะสัก5
ใช่ครับ
ตัว ที่ไหนได้
เกินเป้า
อืมเกินเป้า
ขายได้ 5,000 บาทนะคะ
5,000
แหมคนเดียวเลยเนาะ
พรุ่งนี้ให้ได้อีกนะป้า
ตะลึงแบบคนเดียวเนี่ย
โอ้สาธุ
เนาะ
5,000เนี่ย
หน้างึด
นะ
อ่า
ก็
กลับมาแล้วเนี่ยกลับมาแล้ว
เลย
อืม
ให้ได้ทุกวัน ให้ได้ทุกวัน
ได้ทุกวันอย่างนี้ก็โอ้ย
สุดยอดสุดยอดครับ
อืม
สุดยอดเลย
อยู่ได้แล้ว
ดีใจกับป้าด้วยเนาะ ก็เป็นได้เป็นค่าดำนาไปเลยเนาะ ค่าจ้างคนดำไปดำนาแล้วเนาะ
<laughs> ค่าจ้างคนดำนาอืม
ดำนาน่ะรวมทั้งสูบน้ำสูบอะไรก็16,000ค่ะ
โอ
โอ้
้
กับข้าวอะไรข้าวสารกิน
โอ้พัดลมไปเปิดในไผ่เนาะงานนี้
อืม
ก็เรียกเขาออกมาเนาะ
ก็เปิดให้เนาะเพิ่งอ
เราเพิ่ง
<laughs>
อกมาค่ะ
เออ
เรายังไม่ได้กินข้าวง่ายเยอะ
อ่ะ 6 นาทีครึ่ง
ยังไม่ได้กินข้าวด้วย
เออ
ดีใจขายของได้
ดีใจค่ะ
ไม่ต้องกินข้าวเนาะวันนี้เนาะ
จ้ะ
รู้จัก
<laughs>
ไม่กินข้าวก็ได้ค่ะ
ดูเสื้อผ้า
ไม่กินข้าวก็ได้
อือ
ขายได้
อิ่มอกอิ่มใจนะฮะ
นะไปดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างสินค้าที่ FC ได้เลือกไป
เออ ไหนไหนป้าคำใสเอามาโชว์หน่อย
นะเอาไปดูหน่อยครับ
นี่ค่ะไปดูเลยค่ะ
สามกองเลย
เอามาโชว์หน่อยตัวไหนที่ได้ขายแล้ว
นี่เปล่ากองอยู่นี่ไหม
หนูนาเอาไปสามตัวแล้ว
พี่หนูนาไปสามแล้วโอ้
โอ้นู่นไง เอ๊ะตัว FC ตัวเล็กนี่
ลูก FC ซื้อให้หนูนาสองตัว
ครับ
อืม
ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้เหมาทุกแบบเลยเนาะ
นี่
นี่ค่ะ
ส่วนมากจะเป็น
โอ้ส่วนมากจะเป็นผ้าถุงใช่ไหมนะ
ผ้าถุง
นี่ค่
ค่ะ
ถุงส่วนมากผ้าถุง
ะ
นี่ฮะเป็นชุด
ผ้าถุง 2 ผืนค่ะกาย
โอ้
เอา
นั้นก็กางเกง
กระโปรง
กระโปรง
อ่า
กางเก
กระโปรงกางเกงเสื้อทุกอย่าง
ง
โอ้ดูดิ
กางเกงนะคะนี่ค่ะ
ดูดิ
โอ้มี
เสื้อลำก็เอาเลย
ชุดผู้ไทยด้วย
เอามีชุดผู้ไทยนะชุดขาว
เออ
ชุดไทยด้วย
ดำ
L
ดำแดงนะครับดำแดง
เออ เสื้อผู้ไทยก็ซื้อ
หนึ่งตัวสองตัวสาม สี
อืม่
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
10
สิบ
โอ้โห
11 ตัว
11 ก็ 12 13
12 12 13 13
13 ตัว
13 ตัวนะคะ
ตัวค่ะ
สีหลักๆแดงขาวแล้วก็ดำโอ้
ค่ะ
แต่ส่วนมากเป็นกระโปรง
แต่ว่าอันนี้มันจะแพงเสื้ออันนี้มันจะแพงค่ะเนี่ยตัวละ
ครับ อืม
เสื้อลำตัวละ
550นี่ก็ลดให้เขา
ลดไป
อืม
50 บาทค่ะ
เลยนะครับ 550เหลือตอนนี้ 199ครับนะ
แต่เขาก็เพิ่มอีกเนาะ เขาก็เพิ่ม
ครับ
แม่คำใสน่ะลดแต่ว่า
FC บอกไม่ต้องลด
เพิ่นบ่ลดเพิ่นมีแต่เพิ่มให้
อ
เออ นั่นแหืละ
ค่ะ
ม
มันเพิ่มให้4,500ก็เป็น
สี่
สี่ห้อยอัน 3,000 3,000เท่าไหร่นะ
4,450 3,950
3,950
ลดเลยไปเลย
แกบอกให้4,000แล้วก็ให้หนูนาเอาอีกค่ะ
อื ม
ก็เป็น
โอ้ เป็นสี่
รวมแล้ว 5,000 บาทค่ะ
5,000 รวมแล้ว5,000โอนเงินเนี้ยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ
โอ้ย
ค่ะ เออ ถึงไป
้ย
มันดีตรงนี้เหรอฮะโอนแล้ว
นั่งนี่เรียบร้อยค่ะ
นี่นี่นี่
<chuckles>
เรียบร้อยเลยค่ะ
แม่ขายไปเลยหนึ่งกอง
กี่วัน
นี่ครับ
ค่ะ
ของไปถึงลูกค้าครับป้า
ถ้ากรุงเทพก็ วันนี้ไม่ทันหรอกไม่มีคนส่งให้
อืม
พรุ่งนี้ส่งเมื่อรืนนี้ก็ถึงค่ะ
ถึงเลยเนาะขอบคุณมากครับสำหรับออเดอร์ปังๆในงานนี้นะครับหลังจากไป
อ๋อ อ่ะก็ นี่นะฮะ
คุณแม่
ขอแม่โสระพีมาชั่วโมงเดียวครับ
แม่ดีใจข้าวเช้าไม่ได้กินเลย
งานเข้าเลยครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
นี้ก็ จบลงแค่นี้นะคะ
นี่ก็ขอให้นี่ครับ
ดีใจจน
ให้
อยาก
ตอนแรก
ป้าคำใสขาย
ร้อง
จะไลฟ์สดแล้วแบตจะดับ
ดีแบบนี้ทุกวันไม่ใช่ขายดีแต่วันนี้นะให้ขายดีทุกวัน
แบตจะดับ
สาธุสาธุ
จะได้อยู่ตรงนี้นานๆนะฮะ
เนาะแม่เนาะดีใจน้ำแม่เด้อ
นะฮะ นี่นะครับ
เออ
ไปออกไปข้างนอกเราร้อน
ข้อยก็เห็นแล้วงอมแงมงอมแงมอยู่ข้อยก็เลย
เหนื่อย
นี่
ไปซื้อ
มากนะค่อยนะเพราะว่าเงินค่อยเหลือน้อยไง
หนู หนูเห็นแม่งอมแงมงอมแงมอยู่หนูก็เลยแบบไป
เออ มันเป็นเงินหมุนเนาะป้าคำใสเนาะ
จ้า
ซื้อเสื้อให้แม่
มัน
เขาก็
ก่อนว่า
มากอง
ที่เขาอันนั้นนะเขาทวงค่าเสื้อนะนั่น
สนับสนุนกัน
แม่นบ่ครับ
อืม
เออที่เจ้ารับนะเขาทวงบอกว่าเอาค่าเสื้อมา
อ๋อ <laughs> เอาค่าเสื้อมานะครับ
<laughs>
ขายก็ขายไม่ได้จะเอาค่าเสื้อไหนไปให้เขาวะตี
อ๋อขาย เออ ขายของยังไม่ออกแต่ว่าเอฟ
ก็บอกว่าคนดำนาคนไม่มาซื้อไง
อ๋อนะครับอ่ะก็ขอบคุณคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วช่วยอุดหนุนร้านป้าคำใสกันด้วยนะครับ
เจ้าของ เดี๋ยวจะได้มีตังค่าจ่ายค่าเสื้อนะแม่เนาะ อย่างนี้นะคะวันนี้คุณแม่
นะฝากดันๆช่อง adisorn sakonnakhon ให้ถึง 30,000 sub นะครับ
คุณแม่ไปไหว้แม่สุรพีมาเมื่อเช้านี่นะคะ
แล้วก็ฝากซื้อผลิตภัณฑ์นะครับศูนย์ รูทินแซนะครับ 0988455571นะครับ
ก็ขายเสื้อผ้าได้5,000ถ้วนพอดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
นะคะ